สวัสดีครับ สวัสดีคนที่กดลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ นะครับผม วันนี้มากับ วันนี้ผมมีออฟจะรีนิดหน่อย ก็เลยพามาดูว่าถ้าเราออฟพลาดเนี่ยมันสามารถรีออฟได้แล้วรีออฟได้ไหม รีออฟได้หรือเปล่า เหมือนอยากให้เพิ่มเหมือนกับจะเพิ่ม stat ตรงนี้ stat ตรงนี้24เป็น26เราสามารถแก้ได้ไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้ไปดูกันเลยนะครับ วิธีรีออฟนะครับผมมันไม่ใช่การรีออฟมันเป็นการยัดเข้าไปแทนนะครับผมสิ่งที่เราต้องมีนะครับคือ อันแรกนะครับผมจะเป็นของนี่ครับ ยันยกระดับการประดิษฐ์นะครับจะเป็นชุดกับอาวุธนะครับ มันจะแยกกันนะครับ มันก็จะแยกกัน นี่มันก็จะแยกกัน วิธีการใช้งานนะครับผมให้เราเตรียมหินไว้ก่อนเตรียมหินไว้เหมือนเราผมจะเปลี่ยนออฟอาวุธนะ ผมจะเตรียมหิน26ไว้ก้อนหนึ่งก็49ไว้ก้อนหนึ่งเพื่อที่จะ รีออปชั่นมันนะครับผม โอเคก่อนจะแล้วก็อย่างนะเรากดใช้งานนะเนี่ยกดใช้ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็เราก็เลือกอาวุธที่เราจะใส่ลงไป ใส่จะรีออฟนะครับผม นี่เราก็ใส่อาวุธลงไป อ๋อลืมบอกครับผมหาได้จากที่ไหนนะหาได้จากนี้ถ้าผมจะซื้อได้วันละครั้งด้วยเหรียญรูนะครับผมนี่จะซื้อได้วันละหนึ่งครั้ง แต่ถ้าใครอยากรีออฟจัดๆก็มานี่เลย มีขายนี่นะครับผม160กับ308เอ้ยใช่308กับ160อาวุธจะเป็น308นะครับผม แล้วก็ชุดจะเป็น160นะครับ ก็มา ผมจะเอาเป็นอะไรอ่ะ แต่ว่ามันติดยากนะ ผมก็รีหลายรอบแล้ว เอาเป็นชุดเอาเป็นอาวุธก่อนแล้วกันนะผมเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับผม แล้วก็เราก็เลือกหินที่จะใส่ลงไปอันนี้เป็น 26.84 แต่ว่ามันติดยากครับผม ผมก็ไม่ได้หวังให้มันจะติด แล้วก็เราก็เลือกรูที่เราจะรีนะครับผมเป็นรูไหน รูนี้แล้วกัน 24 อันนี้โอกาสติดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอกาสติด 20%นะ 20%ซึ่ง มันไม่ติดอยู่แล้วแหละ แต่ว่าทำให้ดู ตอนนี้เป็น 24.8 นะครับผม แต่ถ้าใส่ติดมันจะเป็น 26.9 26.84 ถ้ามันติดนะครับผม แต่ว่ามันอาจจะไม่ติด เพราะว่ามันติดยาก ใส่ดีไหม ไป ไม่ติดนะครับผม อันนี้คือล้มเหลว ต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นอันนี้แล้วกันฮะ อันนี้ก็เป็น เอาเป็นปลอกแขนแล้วกันนะผมปลอกแขน แล้วกัน อันนี้แล้วกัน ก็ใส่หินลงไป ก็ใส่ปลอกแขนเนี่ย เอาปลอกแขนเนี่ยบวก11แล้วเราก็หาหินนะครับ หินที่เราจะรี โอเค ตอนนี้49ครับผม ผมจะรีรูแรกนะ รูแรกนี่มันจะ เนี่ยเพิ่มโอกาสติดเยอะหน่อย ก็กดไป ไม่ติดอีกแล้วครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันทำให้ดูเป็น วิทยากรวิทยาทานนะครับผมว่าเราควรจะรีไหมเอาอีกทีนึง ไม่ติดอีกแล้วโอ้โห โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการรีอยู่ที่ว่าดวงพวกคุณและจะติดหรือไม่ติด นะครับก็ประมาณนี้ผมคลิปนี้สั้นๆซึ่ง3ก้อนไม่ติดสักก้อนเลยครับก็ลองพิจารณาดูนะว่ามันติดไหมมันมีโอกาส ที่จะเปลี่ยนได้หรือเปล่ามันคุ้มค่ากับ หยวนมันคุ้มค่ากับเงินกับหินที่เราเสียไปไหมนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้ติดง่ายๆเลย ก็ประมาณนี้ผมคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ